ค่ะสวัสดีนะคะมาเจออีกแล้วนะคะช่องพังน้องแตงโมนะคะวันนี้ก็ฝนตกลินลินนะคะมาดูนะคะมาดู ปฏิกิริยานะคะน้องแตงโมเล่นกันนะคะ นี่นะคะเวลาโดนฝนก็จะ คันเนื้อคันตัวนะคะนี่นะคะดูนะคะดูน้องเล่นนะคะเล่นสบายใจเลยนะคะ สาวท้องเกสิบแปดเดือนนะคะนี่นะคะ ก็จะปล่อยให้น้องนะคะได้เล่นได้ถูตัวนะคะตามใจน้องเลยนะคะ
ยันที่คลั่งกันกันงาเอ้ย
ดิเอากันไอ้อันดิอึงไอไอ้ดึงอันนี้เออ
อิสระเนาะ
อันดิอันกวนกลับเนี่ยมันเนี่ย
แกเลย
เสาเอียงแล้วนะจ๊ะแตงโมจ้า อีเสาคงจะรับน้ำหนักนะคะสาวทองไม่ได้นะคะเอียงแล้วแตงโมหนูก็อย่าเล่นแรงวะลูก เสามันรับน้ำหนักหนูไม่ได้แล้วนะเห็นไหมเอียงไปแล้วเสาของน้องแตงโมนะคะ เสาหนูจะพาหนูล้มหรือเปล่าลูกฮะ
เอออันนั้นไม่
นี่นะคะคันอย่างแรงเลยนะคะนี่โดนฝนนะคะโดนฝนน้องก็คันนะคะ เล่นได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ โอ้ยดูเสาของน้องนะคะ <laughs> พ่อโคหันเสาน้องจะไปแล้วจะทำยังไง
โอ้
จะทำยังไงพ่อคอนดูนะคะไปแล
โอ้ ยกออกแล้วครั้บ
วนะคะเสาของน้องแตงโมนะคะเรียบร้อย
ต้องขุดใหม่ครับต้องขุดใหม่อีกแล้ว
นี่นะคะก็เพราะว่าน้องเล่นแรงนะคะ
ต้องปิดทำไมแต่แล้วตัวอะไรบูดแล้ว
น้องเล่นแรงนะคะถูแรงมากๆเลยนะคะ
ต้องไอ้อากีจุใส่ทำไมว่าไปตรงทำไมไปดูเลยนี่ มันเอา
พ่อคอนก็ต้องขุดตอหม้อใหม่นั่นแหละ
เน่มันเอาไปนาไปตามมือเม็ดทำ
ขุดตอหม้อให้น้องใหม่แน่นอนเลยคุณแม่จ๋า ว่าจุดนี้ก็จะทำนะคะทำเผื่อเอาไว้ให้น้องแตงโมได้คลอดลูกด้วยนะคะ แต่เสานะคะของน้องก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปแล้ว
เอียงไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องก็ถูแรงมากๆเลยนะคะนี่นะคะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดต่อช่างก่อนนะครับติดต่อช่างก่อนนะ
<laughs> นี่นะคะ ดูนะคะ ดูน้องนะคะ ดูน้องเล่นนะคะ เล่นแรงมากๆเลยนะคะ เสาขนาดไหนก็คงจะไม่อยู่หรอกน้องแตงโมถ้าหนูเล่นแรงขนาดนี้ลูก
ถ้าโดนฝนก็คันนะครับไม่ว่าช้างเชือกไหนนะครับคันหมดนะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ฝนตกโปรยๆนะคะ ช่วงเช้าเลยนะคะ นี่ค่ะน้องแตงโมก็กินหญ้าท่ามกลางสายฝนอร่อยไหมลูกฮะ อร่อยไหม
อร่อยไหมบนสูงเลย อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไหมแตงโม วันนี้อากาศดีด้วยนะคะ น้องแตงโมก็ไม่ร้อนนะคะ น้องก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ
แต่หน้าตาสรึมสรือนะครับ เพราะว่าฝนตกหลายวันนะครับ
<laughs>
บางครั้งยังไม่ได้ล็อก
นี่นะคะน้องก็กินจุด้วยนะคะ น้องท้องนะคะ ได้สิบแปดเดือนนะคะ น้องก็กินจุมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นผลไม้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ น้องไก่นี่มาใกล้ไม่ได้นะคะ ทั้งขาหน้าขาหลังนะคะ ไม่ยอมให้น้องไก่นะคะ ได้กินนะคะ ผลไม้ของน้องนะคะก็ค่อนข้างที่จะหวงมากๆเลยนะคะ
ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยติดตามช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับ
โอ
ทางน้องแตงโมค้รับ
ย เสาหักนะคะ แตงโมจ้า ไปเรียบร้อยแล้ว เสาของหนูนะคะ
ลูกของน้องก็ดิ้นแล้วครับในขณะนี้ ดูนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับลูกของน้องจะขึ้นบนนะครับอากาศร้อนลูกของน้องจะลงล่างนะครับ นี่ครับลูกของน้องนะครับ
น้องก็กินหญ้าไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของช้างนะคะ แต่ละวันนะคะ นี่นะคะ โอ้ยน้องแตงโมทำไปทั่วเลยนะคะ ดูนะคะ ทั้งขา หลังนะคะ เป็นอะไรอีกแตงโมจ๋า
คันค่ะ ไม่ป้อนตอน อากาศเย็นลูกขึ้นบน ถ้าอากาศร้อนลูกจะขึ้นล่างเอาลงล่างปะ
นี่นะคะ ดูน้องแตงโมนะคะ กินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ อะไรอยู่นะคะ ขวางหน้าไม่ได้นะคะ เล่นหมดทุกอย่างเลยนะคะ
เออไม่ตอบปลอกเสา หัวนม <laughs> สีชมพู <laughs> เออเยอะอาย นี่นะพี่เลย น้อยน้องเต้
นี่นะคะน้องแตงโมนะคะน้องแตงโมสายโยกนะคะกินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ โอ้ยดูนะคะดูน้องกินหญ้านะคะคงจะอร่อยมากๆเลยนะคะเสียงเคี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แหมมาเจอน้ำฝนเล่นคันไปหมดเลยน้องแตงโม จะคันอะไรขนาดนั้นลูกขนาดนะคะน้องถูตัวนะคะทั้งวันนะคะแต่พอเจอน้ำทีไรนะคะก็จะเกิดความคันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
หก หกนักโกนะ ปัดไป
นี่นะคะความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะของน้องช้างนะคะ เวลาเจอฝนนะคะเกือบจะทุกๆเชือกเลยนะคะ เจอฝนก็จะเกิดนะคะเกิดอาการคันขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ เสาก็ไปแล้วแตงโมจ้า นั่น
จริงไงเออ
เสาก็เอียงไปเอียงมานะคะเพราะว่าแรงนะคะแรงของน้องแตงโมเยอะมากๆเลยนะคะ
แกตัดเลย ครับ เสียเว้ย
สลัวบัดยังวะ เอาไปสลัวบัดสลัววะ
มุกตลอด ได้เซ็ตตุ้มคุยตลอด มอละสลาย อาบิด
จะเล่นแล้วนะคะ ถูซ้ายถูขวานะคะ ถูรอบตัวเลยนะคะนี่เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะคันนะคะ เออ ดูดอะไรเนาะเสียงดังเลย น้องเริ่มจะเจาะนะคะจะเจาะดินนะคะเริ่มจะเป็นหลุมเป็นโบอีกแล้วนะคะ
ตั้งบ่
น้องแตงโมชอบ เจาะโบนะคะเจาะโบน้องสงสัยน้องอยากจะเลี้ยงปลานะคะเริ่มจะเจาะอีกแล้วนะคะ ถ้าว่าฝนตกวันไหนนะคะน้องแตงโมนะคะไม่ต้องพูดถึงนะคะ ที่ของน้องก็จะเป็นหลุมเป็นโบเลยนะคะน้องก็จะชอบมากๆเลยนะคะคือการเจาะดินนะคะ พอน้ำมาก็น้ำก็จะ ขังนะคะ หรือว่าค้างนะคะ แล้วก็จะทำให้ที่น้องเฉะเลยนะคะ เพราะว่าน้องแตงโมนะคะเป็นช้างที่ชอบเจาะดินมากๆเลย ถ้าเปรียบเทียบก็สงสัยน้องจะเป็นเหมือนรถแมคโครเลยนะคะ ชอบเจาะนะคะ
โคบ่ ไมโคร ไมโคร
<laughs> โอ้ยนี่นะคะ แล้วก็มาดูความน่ารักนะคะ ของคุณพี่บุญมีนะคะ นี่นะคะ ช้างแต่ละเชือกนะคะ พอจะเจอน้ำฝนนะคะ ก็จะเกิด อาการคันขึ้นมานะคะ ทันทีทันใดเลยนะคะ นี่นะคะนะคะ ดูนะคะ ดูพี่บุญมีนะคะ นี่อ่ะเต็มที่เลยพี่บุญมี อ่ะโอ้ยดูนะคะ พี่บุญมีทำไม
อันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ครับอันนี้เป็นรถแทรกเตอร์อันนี้เป็นรถแมคโคร
น่ารักจังเลย โอ้เนาะนะคะ พี่บุญมีเป็นรถแทรกเตอร์นะคะ พอควานว่านะคะ น้องแตงโมก็เป็นรถแมคโครนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ดูความน่ารักนะคะ ของพี่บุญมีนะคะ พี่บุญมีก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะ กับน้องแตงโมนะคะ เล่นคนละสไตล์เลยนะคะ น้องแตงโมก็จะชอบเจาะดินนะคะ ส่วนพี่บุญมีก็จะชอบนอนนะคะ นอนกลิ้งเลยนะคะ
ตั้งแต่สิบ
นี่นะคะพอน้องแตงโมนะคะ ได้ถูตัวนะคะ เสร็จก็จะกินหญ้านะคะ หรือว่ากินต้นสับปะรดโตเลยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ